สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาลงหินคลุกอีกแล้วครับนี่ ลงหินคลุกอีกแล้ว อ้าว ลงไป โบกก่อนครับ ไป หน้าเดิน FXZ 360 Isuzu ครับ ไปอีก ไปอีก ยก เทตัวลูกก่อนครับ เสียงเขาเงียบมากเลย ยก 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 ยกเลย ยกเลย อ้าว เดินหน้าไป ไป ไป ยก ไป หมดเลย เอา หมดแล้วครับ ตัวลูกเสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปปลด มาเทตัวแม่ครับ ไปสัมภาษณ์ดูจารย์ตือมากี่พ่วงครับนี่ <laughs> มากี่พ่วงครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่มั้ง
อ๋อ สี่พ่วง เออ ได้สายใหม่แล้ว
สายใหม่ สายใหม่
สายใหม่ สายใหม่ จากที่แตกนานแล้วครับ นี่ งานเยอะไม่มีเวลาถอดไปอัด
เอาลูกนี่เลย
ครับ รถลูกรังหนึ่ง ยายจะดูอีโบพนมเดยหนึ่ง
ตื่นปีนที่ไหนลูกรัง
เนื้อวิมอด กองสต็อกมาเลย อ้าวถีบไม่ไป อ้าวให้ยันตือโยกหน่อยไอ้คำอ้อยโยกน้องทะโอ้ย นี่ต้องใช้แป๊บ
เจ้าบ้านต้องว่าอะไรเจ้าเนาะ
บาท เอา ต่อไปก็ลงตัวแม่ครับ ภาพจะสั่นนะครับเวลาหรั่งเกรเดอร์เดินครับ เพราะว่า หรั่งเกรเดอร์ไม่มีไม้กันสั่นครับ เพราะว่าหรั่งเกรเดอร์ก็ รอผู้สนับสนุนอยู่ มีผู้สนับสนุนเมื่อไร ไม้กันสั่นมาทันที เอาหินคลุก นี่ครับชั้น sub base เราก็ได้ระดับแล้วเราก็มาลงหินคลุกทีหนึ่ง 5พ่วงครับวันนี้ เอาดูพ่วงหนึ่งพ่วงไปก่อนเพราะว่า กว่าจะมาอีกก็น่าจะ นานพอสมควร ยกอีก ยกอีก อ้าวหน้าไป ไปเลยโอเคเสร็จไปแล้วครับหนึ่งพ่วง เอา ปรับเกรดไล่ล้มกองต่อไปครับ มา เหมือนเดิมครับ คู่หู คู่หู 140 H VHP คันแรง คัน โอ้ย ตัวหินบังครับเมื่อกี้ <laughs> คันแรง คันแรง แรงจนแผ่นดินหมดเกลี้ยง เฮ้ย อ้าว ซีลกระบอกรั่ว จอดซ่อมนานซีลกรอบเลย เนี่ยครับ ถ้ารถเราจอดนานๆ ไม่ค่อยได้ทำงานก็ซีลกันฝุ่นตัวนี้ก็จะกรอบ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เอาเสร็จงานก่อนแล้วกัน เพราะว่า งานเราเร่งเหลือเกิน หลายตัวด้วยครับงาน เปลี่ยนซีลกระบอกก็ไม่นานหรอกครับ แต่ไว้วันไหนที่ไม่ได้ทำงานฝนตกหนักๆหน่อยค่อยเปลี่ยน เอาลมกลอง ลมกลอง ลมกองหินคลุกครับนั่น ไป จัดไป เอาเราก็ขึ้นมาอยู่ในห้องควบคุม ห้องทำงาน ราคาหลายล้าน <laughs> เอาหินคลงหินคลุกครับ เราก็ล้มกองปูไว้ก่อนครับ ถ้าลงเต็มแปลงเมื่อไหร่ เราค่อยทำการมิกบดอัด นี่เราปูไว้ก่อน ปูคลุมงาน ปูคลุมชั้นสเปซไว้ก่อน ก็ขอบคุณไปยัง FC ที่คอมเมนต์มา และแชทมาพูดคุย โอ้ แกนี่สุดยอดจริง ๆ เลยครับ แก FC ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook สุดยอดจริง ขอบใจ ขอบใจครับ โอ้ ยอมรับเลย แกบอกว่าผมติดตามดูพี่ทุกคลิปเลย ตั้งแต่คลิปที่หรั่งเกรดเดอร์ขับแมคโครบูมยาวขึ้นปุ๊ นู่นแหละเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วครับ ขับแมคโครบูมยาวขึ้นปุ๊ แกก็ติดตามดู ทุกคลิปเลยแกว่า โอ้ สุดยอดครับ ก็คนไม่ใกล้ไม่ไกลครับ จังหวัดเดียวกัน นี่แต่คนละอำเภอแค่นั้นเอง มีโอกาสก็ ไปแถวนั้น ก็จะแวะเวียน ทักทายอยู่ครับ แต่หรั่งเกรดเดอร์ยังไม่มีโอกาสเลย เพราะว่า งานหรั่งเกรดเดอร์อยู่ในโซนทางนี้ โซนทางนี้เยอะกว่าครับ เอา จัดไป หินคลุกครับ รออีกสี่พ่วง แล้วก็จะวิ่งไปตาก งานดิน ข้างหลังก่อนครับ แล้วก็รถพ่วงมาแล้วก็วิ่งกลับมา คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ จบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ